สวัสดีครับผมทีมงาน T.G auto นะฮะวันนี้รับชมงานนิดนึงนะฮะ Honda Jazz GE นะครับ สวยเลยนะฮะ ลูกค้า Jazz เรายินดีให้บริการนะครับ อัปเกรด projector Bi LED นะครับ วงแหวน BMW Style สวยงามนะครับ แล้วก็ความสว่างนี่ผมมีรีวิวให้นะ ลูกค้าทัก inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวส่งรีวิว Bi LED ตัวนี้ให้รับชมได้นะครับ สว่างแน่นอนการันตี 100% นะครับ โอเค วงแหวนเป็น BMW Style เปิดวงแหวนเลยครับ สวยงามครับ หน้าตาประมาณนี้เนาะ สวยเลยนะครับ หล่อเลยนะ นะฮะมองมุมนิดนึงครับ มุมสูงหน่อยนะฮะ สวยนะครับ ครับก็ inbox กันเข้ามาสอบถามได้นะครับสำหรับเรื่องของวงแหวนนะเรื่องของลำแสงนะครับ ของ Bi LED ของทางร้านนะ ทักมาได้เลยเรายินดีบริการ เรายินดีส่งรีวิวให้รับชมนะครับ ว่าสว่างขนาดไหนนะ การันตีคุณภาพแน่นอนแล้วครับ แล้วก็ล่าสุดเราได้เป็นตัวแทนจำหน่ายของทางออสแลมอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ ใบ cer เรามีให้การันตีถึงคุณภาพนะฮะ โอเคยังไงก็ขอฝากกดติดตามแฟนเพจ T.G auto ไว้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยสำหรับอัปเกรด projector นะครับ รถยนต์และ bigbike ทุกรุ่นเลย เรายินดีให้บริการนะครับ วันนี้ลาแล้วขอบคุณทุกท่านที่สละเวลารับชมนะฮะอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ T.G auto ไว้นะฮะผลงานอัปเกรด projector มากมายรอท่านอยู่เลยที่นี่ที่เดียวนะ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ